สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชาย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการ ห้า เช้าเล่าเรื่องนะครับเช้านี้อยู่กับผมยศแล้วก็พี่ฝ้ายนะฮะสวัสดีพี่ฝ้ายด้วยนะฮะ
สวัสดีน้องยศ สวัสดีวันลอยกระทงสวัสดีวันศุกร์
ใช่แล้ว
สวัสดีวันแห่งความสุขค่ะ
ใช่แล้วนะฮะแต่ก่อนอื่นครับวันนี้ขอประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมก่อนครับว่าวันพฤหัสบดีหน้า
ค่ะ
ดูช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า นะครับ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปฤกษ์งามยามดีครับในการที่จะดูช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า จำง่ายๆแบบนี้นั่นเองนะฮะ
ใช่ค่ะ แล้ว ยี่สิบห้า พฤษภาเออพฤศจิกาพฤหัสหน้า
พฤศจิก ครับ
เดี๋ยวเราจะมีการแถลงผังของช่อง
อืม
ห้า ด้วยนะคะ ถ่ายทอดสดทางททบห้าด้วย คุณผู้ชมสามารถติดตามได้ค่ะ
ใช่แล้วครับพูดถึงเรื่องของลอยกระทงฮะวันนี้วันลอยกระทงหลายๆคนเตรียมที่จะไปลอยกระทงหลายสถานที่ถ้าพูดถึงเรื่องของการลอยกระทงหลายๆคนบอกว่าโหต้องไปลอยกับคนที่มีคู่ไปลอยกับแฟนบางคนก็บอกว่าอย่าลอยกับแฟนเลยไปลอยทีไรเลิกกันทุกที
ใช่ แต่เขาบอกว่า
มีเป็นไงฮะ
มันเป็นวันของคนโสดด้วยนะ
อืม
เขาบอกว่าถ้าไปลอยกระทงอ่ะไปถูกที่ถูกเวลาคุณจะมีคู่กลับบ้าน <laughs> เอ
ครับ เออก็ไม่แน่เหมือนกันแล้วพี่ฝ้ายมีคู่ไปลอยกระทงกับเขาหรือยังฮะ
อ เออทำไมถามตอนนี้คะ
ครับ
พี่ก็รอไปหาที่ลอยกระทงสิคะ
นี่ไงเผื่อคุณผู้ชมที่เขาดูอยู่บอกพิกัดเขาหน่อยว่าไปที่ไหนเผื่อเขาจะได้ติดตามไปด้วยอาจจะได้คู่กลับมาก็ได้นะฮะ
อย่าค่ะ อย่าไปรวมกัน เดี๋ยวเราจะไปแย่งคู่กัน
<laughs> อ่ะคุณผู้ชมถ้าพูดถึงเรื่องของลอยกระทงหลายคนบอกว่าไปเป็นคู่จะดีที่สุดจะได้ไม่เหงากันไปแต่หลายคนบอกว่าหูก็มันไม่มีคู่ให้ทำยังไงอะ
ใช่ เออ ทำไงอ่ะ
ล่าสุดครับรัฐบาลมีไอเดียดีๆครับสำหรับใครเองที่อยากมีคู่ต้องฟังกันดีๆเพราะว่ารัฐบาลครับเตรียมที่จะมีการชวนคนไทยครับอยากให้มีลูกมากขึ้นหลังจากที่สถิตินะครับการเกิดใหม่ของเด็กแรกเกิดเนี่ยต่ำกว่า
ค่ะ
หกแสน ซึ่งถือว่าต่ำมากๆนะครับล่าสุดเลยนะครับนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับเป็นประธานประกาศวิสัยทัศน์แห่งความร่วมมือครับเพื่อปรับเปลี่ยนปั้นฐานประชากรสู่สังคมแห่งความยั่งยืนในโครงการ Smart Family Planning นะครับเพื่อให้คนไทยมีลูกมากขึ้นกว่าปัจจุบันโดยขณะนี้ครับสถิติการเกิดใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับของคนไทยเนี่ยต่ำกว่า หกแสน คน แล้วก็มีประชากรสูงอายุเพิ่มมากขึ้นครับจึงต้องมีการแก้ไขปัญหาอัตราการเกิดน้อยด้อยคุณภาพโดยหญิงวัยเจริญพันธุ์นะครับมีบุตรเฉลี่ยเพียงแค่ หนึ่งจุดห้าสาม คนซึ่งต่ำกว่าระดับทดแทนสิ่งที่อัตราเปิดใหม่เพิ่มมากขึ้นส่วนทางด้านของแพทย์ครับนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยเปิดเผยถึงแนวทางการพัฒนาการเกิดใหม่นะครับได้แก่การปรับทุกนโยบายของรัฐบาลครับสนับสนุนและก็ส่งเสริมการเพิ่มขึ้นด้วยความสมัครใจเพื่อเพียงพอสำหรับการทดแทนประชากรและก็การเกิดนะครับต้องนำไปสู่การคลอดที่ปลอดภัยทารกแข็งแรง ข้อต่อมาก็คือการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการสร้างครอบครัวครับเสริมสร้างให้คนโสดมีช่องทางการพบปะและก็มีคู่มากยิ่งขึ้นมีบุตรและก็สุดท้ายครับก็คือการปั้นเครื่องมือสื่อสารข้อมูลความรู้และก็อนามัยการเจริญพันธุ์แต่ทั้งนี้ครับภายในงานได้มีการลงนามความร่วมมือนะครับระหว่างกรมอนามัยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กระทรวงวัฒนธรรมและมูลนิธิคีนันแห่งเอเชียนะครับเพื่อแสดงเจตจำนงในการพัฒนาประเทศด้วยการเปลี่ยนแปลงด้านประชากรให้เด็กเกิดมามีคุณภาพเพราะฉะนั้นเองหลังจากนี้น่าจะมีนโยบายอะไรที่เกี่ยวข้องกับการที่ทำให้คนไทยหรือว่าประชากรเนี่ยมีคู่มากยิ่งขึ้นด้วย
อืม แต่รัฐบาลเองต้องรีบออกนโยบายนะคะเพราะว่าในช่วงปลายปีแบบนี้นอกจากจะเป็น
ครับ
high season ของการท่องเที่ยวแล้ว มันยังเป็น high season ของงานวิวาห์ด้วย
ใช่
คุณต้องรีบออกนโยบายมา เพราะว่าคนมีคู่หรือคนที่ไม่มีคู่ พอเขารีบหาคู่เขารีบเข้าประตูวิวาห์เขาจะได้รีบมีน้องน้อยออกมา
อ่า ใช่นะฮะ
แต่ว่าถ้าสถานการณ์เศรษฐกิจแบบนี้เนี่ย แล้วนโยบายของรัฐบาลยังไม่ชัดเจนเนี่ยบางทีมันก็คิดหนักเหมือนกันนะ
ก็ต้อง ก็ต้องเอื้ออำนวยนิดนึงนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการเกิดใหม่เองนะครับค่าใช้จ่ายมันก็ตามมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยในในไหนก็ออกมาตรการเกี่ยวเรื่องของการมีคู่อยากให้มีบุตรแล้วก็อาจจะต้องส่งเสริมอะไรบางอย่างเพื่อให้เอื้อต่อการมีบุตรมากยิ่งขึ้นด้วย
เออ ใช่ค่ะ หลายกระทรวงต้องทำงานร่วมกันน่ะ
ใช่อย่างที่
ตั้งแต่คุณแม่ตั้งท้องอ่ะ
ครับอืม
ไปจนถึงก็ต้องกระทรวงแรงงานใช่ไหมก็ต้องออกมาคุณแม่จะต้องหยุดพักในช่วงลาคลอดคุณพ่อด้วยไหม
ถูก ลาคลอดสามเดือนอีกคุณพ่อไม่ได้หยุดครับตามกฎหมายนะ
อ่าเนี่ยเนี่ยถ้ามันเป็นไปได้ถ้าคุณพ่อสามารถหยุดช่วยงานได้เนี่ย
อืม ครับ
ตอนนี้มันบางบริษัทให้หยุดได้แต่อีกหลายบริษัทก็ยังไม่ได้อนุมัติให้มีการหยุดแบบนี้ลองเอื้อดูลองคุยกันดู
มัน ถูกต้อง ครับ ก็ต้องเอื้อกันนะฮะเพิ่มมากขึ้นด้วยโดยเฉพาะช่วงปลายปีอย่างที่พี่ฝ้ายบอกไปว่างานวิวาห์เกิดขึ้นเยอะมากหลายๆคนอาจจะพบกันปุ๊บปิ๊งคือเหมือนมาถูกชะตากันแต่งงานเลยก็มีเหมือนกัน
ใช่ คือระยะเวลาในการคบหากันอ่ะมันไม่สำคัญเท่าใจเราอ่ะมันตรงกันมากแค่ไหนทีนี้บอกแล้วว่าช่วงปลายปีค่ะจนถึงต้นปีมันเป็น
มันตรงกันหรือเปล่าอืม
high season ของงานวิวาห์มันเริ่มมาตั้งแต่ตุลาคมแล้ว
ครับ ใช
แล้วโควิดเริ่มดีขึ้นไงก็จัดงานแต่งงานกันมากขึ้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูงานแต่งงานงานนี้บ่าวสาวแต่งงานกันปกติค่ะแต่ว่าคนที่ไม่ปกติคือเพื่อนเจ้าสาว
่ อืม อ้าวยังไง
คุณคะรีบออกจากกรุงเทพกันตั้งแต่เช้ามืดอ่ะเพื่อที่จะไปทันงานแห่ขันหมากตอนเก้าโมงเช้า
ครับ
งานจัดที่นครนายกแต่กว่าจะไปมันทุลักทุเลให้ดูอย่างนี้น้องยศ
ทำไมฮะถนนมันก็ดูเรียบร้อยดีนี่
นี่ดูไปเรื่อยก่อนดูไปเรื่อย
เอออันนี้อันนี้เริ่มไม่ดีแล้ว <chuckles> โอ้เริ่มเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วเป็นโคลน
เป็นไงเป็นไง นี่สภาพนี่สภาพเพื่อนเจ้าสาวนะคะคุณคะ
เฮ้ยโอ้โหอุตส่าห์แต่งตัวสวยมาจากกรุงเทพ
ชุดชมพูธีมชมพู
ครับ
คือเสื้อชมพูกระโปรงกางเกงขาวจ้าแต่คุณขาคือเขาไม่ชินเส้นทางเราเชื่อใครคะ
เออ ชื่ออะไรฮะ
จี พี เอส
นั่น จี พี เอส เป็นเหตุอีกแล้ว
จีพีเอสเป็นเหตุคือเขาว่าก็นี่คุณดูสภาพดิ ใส่รองเท้าไม่ได้นะไม่งั้นรองเท้าต้องทิ้งนะก็ต้องถอดรองเท้าทั้งเพื่อนเพื่อนเจ้าสาวที่แบบทั้งผู้ชายผู้หญิงอะต้องลุยกันแบบนี้เลย
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ พอหลังจากเข็นขึ้นรถยังไงก่อนดีกว่า
<laughs> ยกเท้าไงเอาก้นนั่งปุ๊บยกขาค้างลอยไว้
เออ
คือเพื่อนเนี่ยแก๊งเนี้ยเดอะแก๊งของเพื่อนเจ้าสาวบอกว่าออกมาตั้งแต่เช้าแล้วอะแล้วอีกยี่สิบนาทีอะ
ครับ อืม
จะเก้าโมงแล้วจะเป็นเลิกเลิกแห่ขันหมากแล้ว
ที่แห่ขันหมาก
กับอีกสองกิโลเมตรยี่สิบนาทีสองกิโลเมตรยังไงก็ทัน
เฮ้ยยังไงก็ทานเหลือเฟือ
เขาก็ตัดสินใจเฮ้ยทางข้างหน้ามันดูไม่ค่อยจะดีว่ะมันดูแฉะๆนะมันดูเป็นโคลนเอายังไงดีวะแต่มันอีกยี่สิบนาทีนะถ้าอ้อมไปทางอื่นมันเกินนี้
ครับ อืม
ลุยแล้วกันไปแล้วกันเพราะ จี พี เอส เขาสรรหาเส้นทางที่ถึงเป้าหมายได้เร็วที่สุด
ใช
กลายเป็นว่าการเร็วที่สุดของเขาก็ติดหล่มแบบนี้ค่ะนี่ต้องเอากระดาษมาปูรองอย่างนี้แล้วเอาเท้าเหยียบไปในรถหิ้วกันมาแบบนี้แล้วสภาพ
่ ครับ นี่นี่ นี่คือสภาพไปถึงงาน
ถึงบ้าน ล้างตัวก่อน
เออ
ล้างเท้าล้างตัวงี้
เอางี้
แต่ในที่สุดค่ะ
ครับ
เดอะแก๊งเพื่อนเจ้าสาวก็มาทันการทันเวลาพอดิบพอด
อย่างนี้สามารถเรียกแก๊งนี้ว่าแก๊งเท้าเปล่าได้หรือเปล่าเพราะว่าไปถึงปุ๊บไม่มีโอกาสได้ใส่รองเท้าหรอกต้องรีบล้างเท้าแล้วก็เข้างานเลย
ี <laughs> ใช่ คือแก๊งเท้าเปล่า
ครับ
แก๊งติดลมแก๊งติดโคลน
เออ เออ
เออหรือยังไงโคลนสีชมพูอย่างเงี้ย
เอางี้ก็ถือว่าถือว่าเป็นความทรงจำดีๆในงานแต่งของเพื่อนละกันที่ไปร่วมงาน่แสดงความยินดีกับเพื่อนแบบนี้แล้วก็มีประสบการณ์ดีๆร่วมกันระหว่างกลุ่มเพื่อนกับแก๊งเท้าเปล่าแบบนี้ขออนุญาตตั้งแก๊งให้แล้วกันนะฮะ
หรือยังไงดี ใช ใช่ เออ <laughs> ค่ะ
อ่ะ คุณผู้ชมครับวันนี้ครับเราก็ยังยงอยู่กับกลิ่นอายของเทศกาลงานบุญกฐินนะครับซึ่งวันนี้เรามีภาพบรรยากาศนะครับงานบุญถวายผ้ากฐินสามัคคีมาฝากกันด้วยนะครับซึ่งจัดขึ้นณเมืองโบราณครับจังหวัดสมุทรปราการเมื่อวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับเมืองโบราณจังหวัดสมุทรปราการได้จัดงานบุญถวายผ้ากฐินสามัคคีขึ้นเพื่อสมทบทุนนะครับสร้างพระสัมพุทธทศพลยานอนันตการมหาเจดีย์และพระพุทธทศพลยานอนันตการมหามุนีนะครับโดยเจ้าคณะเจ้าภาพนำโดยคุณสุวพรและพลตำรวจโทเผ่าไทยทองทิวนะครับพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ซึ่งภายในงานนะครับยังมีการแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระปัญญาวชิราภรณ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกศราชวรมหาวิหารสำหรับพระพุทธทศพลยานอนันตการมหาเจดีย์นั้นนะครับมีความสูงหนึ่งร้อยแปดเมตรสร้างขึ้นนะครับเพื่อเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุให้พระภิกษุสามเณรและพุทธศาสนิกชนทั่วโลกนะครับประกอบศาสนกิจต่างๆและทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนามีการถวายทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาของพุทธศาสนิกชนทั่วไปและที่สำคัญนะครับก็เพื่อเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่สถาพรต่อไปครับก็เป็นงานบุญงานดีๆนะครับที่เรานำมาฝากให้กับคุณผู้ชมร่วมอนุโมทนาบุญกันด้วยนะครับ
อนุโมทนาบุญแล้วก็อิ่มบุญไปพร้อมๆกันค่ะ เอาล่ะวันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆเป็นเรื่องราวที่เกิดความร่วมแรงร่วมใจร่วมมือกันระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนนั่นก็คือการสร้างฝายซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำทั้งน้ำในการอุปโภคบริโภคนะคะแล้วก็น้ำในการทำการเกษตรต่างๆของชาวบ้านที่หลวงป่ายางจังหวัดอุตรดิตถ์
อืม
ซึ่งเขาร่วมแรงร่วมใจกันสร้างฝายห้วยผาลาดค่ะบรรยากาศเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
ปัญหาการเสื่อมโทรมของระบบนิเวศในปัจจุบันส่งผลกระทบต่อประชาชนในทุกมิติจึงจำเป็นที่จะต้องเร่งฟื้นฟูพื้นที่ป่าต้นน้ำให้มีความอุดมสมบูรณ์มีความหลากหลายทางชีวภาพเพื่อลดความรุนแรงและบรรเทาปัญหาวิธีการหนึ่งที่สำคัญและได้ผลดีคือฝายซึ่งเป็นแนวพระราชดำริทฤษฎีการพัฒนาและฟื้นฟูป่าไม้โดยการใช้ทรัพยากรที่เอื้ออำนวยและสัมพันธ์ซึ่งกันและกันให้เกิดประโยชน์สูงสุดฝายห้วยผาลาดบ้านหลวงป่ายางตำบลน้ำอ่างอำเภอตรอนจังหวัดอุตรดิตถ์ฝายหนึ่งที่โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนได้ลงพื้นที่และเล็งเห็นถึงปัญหาของประชาชนที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคและน้ำที่นำไปใช้ในการประกอบอาชีพการเกษตรที่ทำให้มีผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตการดำรงชีพและการประกอบอาชีพดังนั้นสิ่งที่ประชาชนเสนอความต้องการคือการหาแหล่งน้ำแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิตคือการสร้างฝาย
ก็ฝายชุมชนแห่งนี้นะครับของตำบลน้ำอ่าง อำเภอตอนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเกิดจากความร่วมมือของ พี่น้องประชาชนชาวตำบลน้ำอ่างนะครับโดยที่โดยที่มีทาง ภาคประชาชนนะครับแล้วก็มีทาง ท่านนายกนะครับนายกองค์การส่วนบริหารตำบลน้ำอ่าง นะครับและที่สำคัญก็คือมีอาจารย์เพทายนะครับซึ่งท่านได้มาทำ ฝายชุมชนโดยนำหลักวิชาการของท่านเนี่ย มาปรับใช้นะครับกับที่นี่ ซึ่งจะเป็นฝายที่ดักตะกอนดินนะครับไม่ให้ลงไป ในถึงลุ่มน้ำข้างล่างนะครับดักตะกอนดินไว้ก่อนแล้วก็มีการกักเก็บน้ำเป็นช่วงๆไปนะครับก็จะทำให้มีแหล่งรองรับน้ำมากขึ้น
โดยภาครัฐ ก็คือผู้นำในอำเภอท้องที่ท้องถิ่น ก็ให้การสนับสนุนประสานงานเปิดทางเพื่อที่จะให้เกิดการก่อสร้างได้ ภาคเอกชนนะครับเมื่อทราบว่ามีพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องการสร้าง ก็มีการสมทบทุนหาทุน นะครับสนับสนุนในส่วนสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย ก็จะประสานงานนะครับประสานงานในการอำนวยความสะดวกที่จะให้ทำให้ถูกกฎหมาย
ฝายห้วยผาลาดเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของหน่วยงานภาครัฐเอกชนและชุมชนท้องถิ่นในการรักษาสมดุลของสิ่งแวดล้อมธรรมชาติและสังคมเพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยั่งยืน
แต่วันนี้มีฝายมีการชะลอน้ำมีความชุ่มชื้นเกิดขึ้น แน่นอนว่าผืนป่าตรงนี้ก็กลับคืนมาส่วนหนึ่งด้วยธรรมชาติต่างๆรวมถึงการทำงานร่วมกันความสามัคคีธรรมที่เกิดขึ้นเมื่อพื้นที่ตรงนี้ทำสำเร็จพื้นที่ต่อไปก็เห็นก็อยากจะทำให้เกิดความสำเร็จ
ดีใจครับ ถ้ามีฝายตัวนี้แล้วคราวนี้ก็ น้ำข้างบนเก็บไว้แล้วข้างล่างก็จะมีน้ำด้วย
ไปด้วยมิตรไมตรีปฏิบัติต่อทุกคนในพื้นที่อย่างเป็นกัลยาณมิตร
บ้านที่มีความห่วงใยคอยหยิบยื่นให้คุณอุ่นใจอยู่เสมอ ถ้วยทองโอสถภูมิใจที่อยู่เคียงคู่คนไทยมากว่า เจ็ดสิบ ปี ภายใต้กระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ถ้วยทองโอสถ มิตรคู่เรือน เพื่อนคู่ตัว เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
สิงห์เลมอนโซดาศูนย์แคลอรี่ วิตามินซีสูง สดชื่นไปพร้อมกับความซ่า ใหม่กลิ่นส้มยูสุลองเลย
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
คุณผู้ชมคะช่วงนี้รัฐบาลคลายล็อกหลายอย่างนะคะคนสามารถเริ่มเดินทางไปท่องเที่ยวได้แต่การท่องเที่ยวคุณก็ยังต้องคงมาตรการระมัดระวังระมัดระวังทั้งเรื่องของโควิด
อืม
สิบเก้า แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองด้วย
ใช่ อุบัติเหตุต่าง ๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะตั้งแต่เรื่องของการเดินทางเลยเช็ครถเช็คคนให้ดีว่าพร้อมการเดินทางไหมและไปท่องเที่ยวเช็คสภาพดินฟ้าอากาศให้ดีค่ะเพราะว่าช่วงนี้คนไปเที่ยวทะเลใต้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยพอเข้าหน้าหนาวในภาคอื่นๆน่ะใต้มันจะมีฝนเยอะ
อืม ใช่ มรสุมก็ค่อนข้างจะเข้ามาเยอะ
ฝน ลมพายุมรสุมไปดูเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาช่วงเวลาประมาณบ่ายสามค่ะได้รับแจ้งจากหัวหน้าอุทยานแห่งชาติตะรูเตาคุณชัยพฤกษ์วีระวงศ์บอกว่ามีเรือนำเที่ยวเกิดอุบัติเหตุโดนกระแสคลื่นลมแรงเนี่ยพัดจนเรือร่มบริเวณอ่าวน้ำท่อเกาะอาดัง
อืม
มันจะอยู่ใกล้ๆกับ อุทยานแห่งชาติตะลูเตา ทีนี้พอแจ้งเสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่เนี่ยก็นำเรือยางท้องแข็งไปค้นหาผู้ประสบภัยหาอยู่สักพักไม่เจอขอกำลังเสริมหน่อยเอากำลังเสริมมาเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยฝนตกหนักลมแรงด้วยคลื่นก็สูง
อืม
ก็เลยนำเจ้าหน้าที่ก็นำเรือยางออกมาอีกสองลำ
ครับ
ไปค้นหาหาจนทั่วปรากฏว่าเจอนะคะ คือนักท่องเที่ยวทั้งหมดน่ะหลบอยู่ที่โขดหินมีนักท่องเที่ยวแปดคนไกด์หนึ่งคนคนเรืออีกหนึ่งคนก็รวมแล้วสิบคน ก็พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือแต่เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมน้องยศ
ครับ
คือบริเวณตรงโขดหินที่นักท่องเที่ยวไปอยู่ไปหลบอ่ะ
อืม
คลื่นมันสูงมากคลื่นมันแรงมากแล้วเรือยางแม้ว่าจะลำใหญ่แต่ก็คือเรือยาง
คลื่นมันแรง ครับใช่
เรืออะไรจะไปสู้คลื่นได้คะคุณจะไปสู้ภัยธรรมชาติได้อย่างไร
อืม
เรือไม่สามารถเข้าไปใกล้ได้อะนี่คือเรือยางที่เขานำออกไปช่วย
ครับ
พอใกล้ไม่ได้แล้วต้องทำยังไงโยนห่วงยางสิโยนไปถึงนักท่องเที่ยวอะไปแล้วก็เกาะมาทีละคนเจ้าหน้าที่ก็ดึงมาดึงมาจนครบสิบคน
อา
คือบางคนก็ได้รับบาดเจ็บนะเล็กน้อย
ครับ
ก็ส่งไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะหลีเป๊ะไปตรวจดูอาการเบื้องต้น
อืม
ทีนี้ก็เลยไปสอบถามกับเจ้าหน้าที่ว่าเอ๊ะการปฏิบัติงานอย่างนี้เนี่ย เรามีการฝึกซ้อมก่อนไหมหรือว่ามีการเตรียมพร้อมอย่างไร
ครับ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยก็บอกว่าเราระมัดระวังอย่างเต็มที่ความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและของเจ้าหน้าที่มาเป็นสำคัญไม่ใช่เฉพาะนักท่องเที่ยวนะคะ
อืม ครับ
ความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ก็ต้องสำคัญด้วยคุณชัยพฤกษ์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติตะรุเตาบอกเพิ่มอีกนะคะบอกว่า การที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการฝึกการช่วยเหลือทางทะเลมาเขาจะช่วยเรื่องของคนตกน้ำคนจมน้ำอุบัติเหตุทางน้ำต่างๆ
ครับ
และฝึกมาเป็นอย่างดีเพื่อที่ว่าถ้าหากว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเจ้าหน้าที่ทุกคนจะต้องสามารถเข้าช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีท่ามกลางคลื่นลมแรงนะคะ
อืม
ไม่ใช่แค่คลื่นลมธรรมดาคลื่นลมแรงด้วยตอนนี้เนี่ยมีการกระจายเจ้าหน้าที่อุทยานไปสอดส่องดูแลตามท้องทะเลต่างๆค่ะเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าอย่างที่บอกไปพื้นที่อื่นพออุณหภูมิลดต่ำลง
อืม
พื้นที่ภาคใต้จะได้รับอิทธิพลลมมรสุม
ใช่
ดังนั้นฝนตกมรสุมเข้าพายุมาคลื่นก็สูงตาม
อืม
ใครที่ไปเที่ยวภาคใต้ตอนนี้เนี่ยบางจุดที่ฟ้าโปร่งคุณจะได้เห็นทะเลสดใสแต่บางช่วงของวันคุณอาจจะเจอคลื่นลมสูงหรือว่ามีฝนตกแบบนี้ดังนั้นเวลาคนเรือหรือเจ้าหน้าที่เขาแนะนำอย่าเพิ่งออกไปเลยอาจต้องเชื่อเขานะ
ใช่ อืม ต้องเชื่อฟัง ต้องเชื่อฟังเขาด้วย ถูกต้องนะครับ
อย่าดื้อนะ
เพราะอย่างที่บอกไปว่าช่วงของแห่งการปลายปีแบบนี้เนี่ยเป็นช่วงของการที่ท่องเที่ยว
ใช
หลายคน่เองเลือกขึ้นเหนือไปเพื่อสัมผัสอากาศเย็น แต่บางคนเองก็เลือกที่จะไปเที่ยวทะเล เพราะว่าบรรยากาศของทะเลนั้นก็สวยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะทะเลอันดามันเนี่ยคือสวยงามมากๆ
อืม
แล้วก็ที่สำคัญคือคลื่นลมค่อนข้างแรง เพราะฉะนั้นเอง
แต่เหตุการณ์นี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่เตือนอะไรต้องฟังนะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้โชคดีนะคะที่ไม่มีใครเสียชีวิตนะคะแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆคนด้วย
อืม ครับ อ่ะทีนี้พูดถึงเรื่องของการท่องเที่ยวครับ หลายคนก็ไปท่องเที่ยวเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไปท่องเที่ยวในมุมของการสายมูหรือเปล่า
ค่ะ
การไปไหว้พระขอพรต่างๆแต่ที่
โชคดีต้องมาโชคดีต้องเข้า
ใช่โดยเฉพาะในช่วงที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคือช่วงแห่งมหกรรมตัวเลขนะฮะวันหวยออกหลายคนก็ไปสรรหาตัวเลขกันไป
ค่ะ
แต่ทีนี้ครับมีคลิปคลิปหนึ่งที่มีการแชร์กันเกี่ยวกับเรื่องของถ้ำนาคาอุทยานแห่งชาติภูลังกาจังหวัดบึงกาฬ ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวมือบอนครับคุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่สีขาวๆแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะ
อุ้ย
แต่เป็นร่องรอยครับของคนที่คาดว่าจะเอาของเหลวสีขาวเนี่ยไปรดไปพรมหรือเปล่า
อ้าว อืม
ทีนี้จุดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่คือเขาบอกว่ามีการนำของเหลวมาคาดว่าเป็นน้ำอบครับมาสาดแล้วก็ราดบนหินที่มีลักษณะคล้ายกับเหมือนงูใหญ่ทำเอาคนที่ศรัทธาสถานที่แห่งนี้ทนไม่ไหวครับมีการถ่ายรูปลงโซเชียลพร้อมกับมีการเตือนเลยแฮชแท็กตัวใหญ่เลยว่าอย่าหาทำแบบนี้อีกนะครับเหตุการณ์นี้คือเกิดขึ้นครับที่จังหวัดบึงกาฬมีนักท่องเที่ยวเนี่ยคือเขาบอกว่ามีการนำของเหลวสีขาวที่คาดว่าน่าจะเป็นน้ำอบนะครับมาราดอยู่บนหินลักษณะคล้ายกับงูใหญ่บริเวณดังกล่าวย้ำบอกว่าอย่าหาทำเมื่อวานนี้คือเจ้าของโพสต์เนี่ยเขาบอกว่ามีโอกาสได้กราบปู่อีกครั้งโดยเดินทางไปที่ถ้ำนาคีไปถ้ำนาคา และเจ้าหน้าที่นำทางพอไปถึงเอ้ยคราบอะไรเนี่ยใครทำทำเพราะว่าวันหวยออกหรอหรือว่าทำตั้งแต่วันไหนดูคราบแล้วคิดว่าน่าจะเป็นน้ำอบก็เลยอยากจะฝากเตือนนักท่องเที่ยวทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเองก็ตามบอกว่าหนึ่งเลยไปเที่ยวเที่ยวสถานที่แบบนี้อย่าจับอย่าเอาน้ำต่างๆไปสาดปู่ใส่ปู่เลยฝากด้วยที่อุทยานอย่างสร้างสรรค์ช่วยกันสอดส่องดูแลเจ้าหน้าที่ช่วยเจ้าหน้าที่ของเรากันด้วยเพราะว่าแค่เพียงลำพังเจ้าหน้าที่ในการดูแลอย่างเดียวเขาก็ภาระเยอะอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม คือจริงๆตรงจุดนี้นะคะ มีคนไปกราบไหว้กันเยอะถึงแม้จะไม่ใช่ช่วงหวยออก
อืม
ไม่ใช่หนึ่งกับสิบหกของเดือนก็เถอะ
ใช่
คนไปกราบไหว้ขอพรกันเยอะอยู่แล้ว และก่อนหน้านี้ไม่ได้มีการกั้น กั้นบริเวณที่ลักษณะคล้ายๆกับหัวงูอะค่ะ
อ่าเหมือนเหมือนเอาเชือกหรืออะไรเนี่ยมากั้นไว้นะ
ตอนนั้นน่ะยังไม่มีการกั้นนะ คนไปกราบไหว้เสร็จ เอามือไปแตะ
ไปลูบไง
เอามือไปจับ จับไม่ว่าบางคนขอถูสักนิดนึงพ่อปู่ขอถูหน่อย
ครับ
ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติถ้าหากว่าเราไปรบกวนเขามากๆเนี่ยมันอาจจะเกิดความเสียหาย
ใช่
คนต่อๆไปเขาจะไม่ได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สมบูรณ์แบบแบบนี้
อืม
เจ้าหน้าที่เอาเชือกมากั้นไว้
ครับ
กราบไหว้แต่ภายนอกเชือก
ใช่ห้ามแตะต้องอย่าจับเด็ดขาด
คนกราบไหว้เสร็จอ่าเอาดอกไม้วางหรืออะไรก็แล้ว แต่ก็อยู่จบแค่นั้น
อืม
อันนี้ไงไม่จับไง
เอาน้ำ
น้ำอบส่วนใหญ่เป็นขวดใช่ไหม
ใช่
ปับประพรมอย่างนี้เหรอ
ใช่
ลักษณะคล้ายๆสงกรานต์เหรอ
คือเขาเขาคาดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นเพราะว่ามันมีคราบสีขาวๆเกิดขึ้นแต่อย่างที่บอกไปว่าเวลาที่เราไปท่องเที่ยวอุทยานแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามหนึ่งคืออย่าเอาน้ำไปพรมอย่าเอาน้ำไปสาดสองคือมือเนี่ยอย่าจับเด็ดขาดดูแค่ตา
หรือไง ใช่ค่ะ ใช่
ดูแค่ตาเท่านั้นมืออย่าแตะอย่าต้องเด็ดขาดนะฮะ
เก็บความประทับใจอะไว้ในใจเรา เก็บภาพด้วยตาเรา
ใช่ อืม
อะไรที่เราเอาไป เราต้องเอากลับออกมา แต่อะไรที่เราไม่ได้เอาไปอย่าหยิบของเขาออกมา
ครับ
และอย่าไปทำให้สภาพแวดล้อมเขาเปลี่ยนไปค่ะ
ใช่แล้วนะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันสำหรับหน้าท่องเที่ยวในแบบนี้นะอ่ะคุณผู้ชมแต่หลายคนครับบอกว่ายังไม่อยากท่องเที่ยวเลยก็ต้องมีเงิน
จะเที่ยวได้เพราะต้องมีเงินนะ <laughs>
ทีนี้มีงานงานหนึ่งครับที่ถือว่าเป็นงานสุดแปลกเลยแต่ว่ารายได้ค่อนข้างดีเพียงแค่คุณผู้ชมนอนหนึ่งคืนคุณจะได้ประมาณ สองพันสองร้อย บาทแต่กล้าทำหรือเปล่าพี่ฝ้ายกล้าทำหรือเปล่า
จริงเหรอ เอ้าโอ้ยนอนอย่างเดียวได้
เหตุการณ์นี้คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าย้ำอยู่ที่อินโดนีเซียนะฮะเขาบอกว่าที่ต่างประเทศเนี่ยโดยเฉพาะที่อินโดนีเซียมีใครทำแบบนี้หรือเปล่ากับอาชีพนอนเฝ้าหลุมศพ
ค่ะ ฮะ
ย้ำนะฮะนอนเฝ้าหลุมศพนะครับคุณผู้ชม
<laughs> เดี๋ยว <laughs> ตอนแรกคิดว่าให้นอนปกติ
คือเขาเป็นอาชีพเลยนะรับจ้างนอนเฝ้าหลุมศพครับซึ่งภาพในคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือคนที่เขารับจ้างนอนเฝ้าหลุมศพ
ยศ ยูอย่ามาเมา นี่เขานอนธรรมดา
จริง
เขาแถวบ้าน กางเต็นท์ไปเที่ยว
ไม่ใช่ อ่ะเดี๋ยวดูภาพนอนชิลมากคือภายในเต็นท์เนี่ยคุณผู้ชม
เธอเขาชิลขนาดนี้ บ้านเขาแน่ๆ
คือมีอุปกรณ์ครบเลยนะเครื่องนอนมีแน่นอนมีอาหารมีพัดลมมีโทรศัพท์มีสายชาร์จมีทุกสิ่งทุกอย่างเลย
จะให้ฉันเชื่อได้ยังไงคะคุณยศคะคุณดูผ้าที่ปูสิคะ
ครับ แต่ลองดูที่พื้นนะฮะ
เอาจริงๆถ้าไม่ใช่ที่บ้านน่ะคุณก็ต้องกางเต็นท์ไปเที่ยวภูหรือดอยอะไรต่างๆ
ครับ เอาอย่างนี้ฮะถ้าพี่ฝ้ายไม่เชื่อนะฮะแนะนำครับให้ลองไปที่อินโดนีเซียฮะแล้วก็ลองไปทำดูนะฮะลองไปรับจ้างดีคือรายได้ดีนะเขาบอกว่าหนุ่มคนนี้เขาบอกว่าเขาทำมาแล้วประมาณสามปี
เอ้ ย <laughs> โอ
ราย้ได้ต่อคืนเนี่ยก็คือตกละคืนละหนึ่งล้านรูเปียะหรือประมาณ สองพันสองร้อย บาท ซึ่งคนในพื้นที่เขามองเรื่องนี้เป็นเรื่องของปกติมากๆเหตุผลคุณผู้ชมทำไมถึงต้องมีการนอนเฝ้าเพราะว่า
เหรอ อ๋อทำไมอ่ะ
คือที่อินโดนีเซียเองเขามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือไม่มีคนเฝ้ามีการขุดหลุมศพนะครับขุดศพไปทำสิ่งที่มันไม่ดีหรือมีการขุดไปเพื่อขโมยข้าวของก็มีก็เลยมี
ค่ะ อ๋อ
อาชีพรับจ้างในการนอนเฝ้าแบบนี้เกิดขึ้นนั่นเองนะฮะประเทศไทยอาจจะแปลกแต่อินโดนีเซียถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆ
เฮ้ย คือถ้าประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะมีเด็กวัด
อืม
ใช้ว่าเด็กวัดได้ไหมคะ
เป็นเด็กวัดก็ได้
เอ่อคนคนที่อยู่ที่วัดอะค่ะเป็นน้องๆที่บอกว่าเดี๋ยวขอนอนเฝ้าแต่เฝ้าอ่ะก็คือในช่วงที่มีประกอบพิธีฌาปนกิจตอนกลางคืนเพื่อว่าตอนเช้าจะได้เหมือนเอาของให้ผู้เสียชีวิตไงตอนเช้า
ใช่แค่นั้นช่วงแค่นั้นเอง ครับก็คือเหมือนจะได้มีมีแบบประกอบพิธีศาสนกิจได้ต่อ
แต่นี้ก็ต้องไปเฝ้าทั้งคืนเลยเหรอแล้วเฝ้ามาสามปีแล้วเหรอ
ใช่แต่ทีนี้ ใช่ฟาร์มสามปีเนี่ย
ไหนลองคิดซิสองพันสองคูณเท่าไหร่เนี่ยสามปี
โอ้สามร้อยหกสิบห้า สามร้อยหกสิบห้าวันนี่คือหนึ่งปีก็เยอะมาก
แต่ว่าแต่ว่าเราจะขนหัวลุกนะ
ครับอาจจะต้องเสียค่าปลูกผมหรือว่าอาจจะเสียค่าจิตใจแทน
<laughs> ปลูกผม <laughs> คุ้มไหม เออต้องหาคุณหมอนิดนึงอ่ะ
นะฮะ เออจริง
แต่เออเขาไม่ได้บอกนะว่าเขานอกจากได้เงินแล้วเขาได้เพื่อนเป็นคนที่
เออ
อยู่ในหลุมต่างๆไหม
คนที่นอนข้างๆอาจจะเป็นเพื่อนเขาก็ได้นะโดยที่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นยังไงนะฮะอ่ะเอางี้แต่ว่าไม่ต้องกลัวดีกว่าเพราะไม่ได้เกิดขึ้นที่เมืองไทยนะครับ
อ้าวเหรอ เออ เออโอเคค่ะ
ส่วนตอนนี้ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมด้วยครับ
สักครู่ค่ะ ไปนอนเฝ้ากันไหม
เออเชิญเลยฮะ
น้ำดื่มไม่ได้มีดีแค่ใส เพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ เพราะอยากให้คุณได้ดื่มสิ่งที่ใช่ น้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์
นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผง ขอย้ำนะครับว่าไม่ใส่นมผง แต่ ใส่อาหารที่ดีเพื่อความสมบูรณ์ของโคตั้งแต่ต้นทาง ใส่มาตรฐานความสะอาด ใส่ความจริงใจที่จะมอบคุณภาพให้กับคนทั้งประเทศ นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก
นี่เป็นอะไรไม่รู้น้องยศคุณผู้ชมคะเป็นเหมือนกันไหมคะช่วงไหนนอนน้อยอ่ะร้อนในขึ้นมันไม่ได้จุดเดียวนะ
ครับ ใช่
พอจุดกระพุ้งแก้มซ้ายหายปุ๊บมันไปโผล่กระพุ้งแก้มขวากระพุ้งแก้มขวาหายอ้าวริมฝีปากด้านในเป็นอีกแล้วมันทรมานอ่ะ
เออ คือ คือจริงๆเรื่องของร้อนในเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุเกี่ยวกับเรื่องของระบบภายในร่างกายหรือเปล่ารวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งที่คุณผู้ชมมักจะมองข้ามกันก็คือเรื่องของการแปรงฟันว่าคุณแปรงฟันได้สะอาดมากพอหรือเปล่า
แต่พี่ก็แปรงฟันสองครั้งนะเช้าเย็น
คือจริงๆแล้วการแปรงฟันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีเช้าเย็นครับแต่ว่ามันอาจจะไม่เพียงพอเพราะว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปมันอาจจะสะสมอยู่ในตามซอกฟันทีนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของปัญหาร้อนในอย่างเดียวที่เกิดขึ้นหรือแผลในช่องปากมันตามมาเรื่องของฟันผุด้วย
ค่ะ อุ๊ย
สิ่งหนึ่งที่คุณผู้ชมสามารถที่จะยับยั้งการเกิดเรื่องของฟันผุหรือว่ารักษาฟันให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยน้ำยาบ้วนปากแต่ทีนี้น้ำยาบ้วนปากเยอะมีเยอะแยะมากมาย
มันมีเยอะจะเลือกยังไงอะ
ใช่แต่วันนี้ครับ
พี่อยากได้อันที่ปลอดภัยกับพี่แล้วก็กับคนที่บ้านด้วยเพราะว่าอยากให้คนที่บ้านใช้ด้วย
อืม นี่ อินเตอร์คลีนตัวนี้ครับคุณผู้ชมเป็นน้ำยาบ้วนปากสมุนไพรที่ทำมาจากสมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าจะเป็นการพลูแน่นอนครับว่าการพลูเองช่วยดับกลิ่นปากนะครับแล้วก็ช่วยยับยั้งจุลินทรีย์ในปากที่เป็นสาเหตุของฟันผุดอกพิกุลเองก็เป็นสมุนไพรที่ดีครับที่สามารถแก้โรคในลำคอหรือว่ามีอาการเจ็บขับเสมหะได้แก้ร้อนในได้ด้วยเช่นเดียวกันอันนี้เหมาะเลยเพราะว่าร้อนในอยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
ส่วนสะระแหน่หรือใบมิ้นครับแน่นอนว่าเรารู้กันดีอยู่แล้วเพิ่มความสดชื่นและที่สำคัญคือลดความเป็นกรดในช่องปากทำให้เชื้อจุลินทรีย์นั้นเติบโตได้ยากมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ
คือจริงๆแล้วน้ำยาบ้วนปากมันสำคัญใช่ไหมคะคือหลายคนบอกว่าแค่แปรงฟันก็เพียงพอแล้วทำไมเราจะต้องเสียตังค์ซื้อน้ำยาบ้วนปากแต่หลายคนบอกว่ามีปัญหาเหมือนคุณฝ้ายเหมือนกัน
อืมสำคัญ ครับ
เดี๋ยวจะต้องลองไปใช้ส่วนใครที่ใช้แล้วนะคะเข้ามาคอมเมนต์บอกเราหน่อยใน Facebook แต่ก็งงเหมือนกันนะเพราะว่าเจ้าตัวอินเตอร์คลีนเนี่ยเป็นตัวที่คนซื้อซ้ำเยอะมาก
ใช่ คืออย่างที่บอกไปไงว่าเป็นสมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามประสานตัวนี้วิธีการใช้ง่ายๆคุณผู้ชมคือเพียงแค่เรากลั้วปากเนี่ย
ค่ะ
สามสิบ วินาทีขึ้นไปถึงหนึ่งนาทีหรือจะมากกว่านั้นก็แล้วแต่คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆก่อนที่ใช้คุณผู้ชมจะเห็นภาพอย่างที่แบบนี้เลย
สีก็นวลๆสวยๆค่ะ
แต่เดี๋ยวดูภาพหลังใช้เป็นยังไงกลั้วปากไปแค่สามสิบวินาทีเราจะรู้เลยว่าช่องปากของเราสะอาดมากแค่ไหนนี่
นี่หรอ
ที่เห็นเป็นจับตัวเป็นก้อนอยู่เนี่ยคือเชื้อแบคทีเรียต่างๆเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆรวม้ไปถึงคราบอาหารที่อินเตอร์คลีนตัวนี้ทำการดูดสิ่งสกปรกที่อยู่ตามซอกฟันซอกลึกของฟันตามเหงือกออกมาจับตัวเป็นก้อนแล้วก็บ้วนทิ้งออกมาแบบนี้เพราะฉะนั้นเองจะทำให้คุณผู้ชมมั่นใจได้ว่าคุณผู้ชมช่องปากสะอาดและก็หอมสดชื่นแน่นอนนะฮะ
ขุยๆอ่ะ โอ ตัวนี้เนี่ยใช้หลังแปรงฟันใช่ไหมคะเช้าเย็น
ใช่หลังเป็นฟันเช้าเย็น
อุ๊ยแล้วระหว่างวันถ้าพี่ใช้ได้ไหมอ่ะ
ได้ได้เลยก็จะทำให้คุณผู้ชมเองเนี่ยมั่นใจเรื่องของกลิ่นปากมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะ
แล้ววันนี้นอกจากเราจะมีอินเตอร์คลีนของดีมาให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ช็อปกันแล้วโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นพิเศษครบรอบสองปีก็มีมาฝากคุณผู้ชมเช่นกันค่ะ
ครับ
กับเซตนี้เลยเซตหกขวดหกขวดนี่คือได้ประมาณครึ่งปี
อืม
ปกติราคาอยู่ที่สองร้อยเอ่อ
สองพันหนึ่งร้อยบาท
สองพันหนึ่งร้อย ขอไปอ่ะ สองพันหนึ่งร้อย บาทแต่วันนี้เนี่ยให้คุณช็อปหกขวดนี้ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท
ใช่
คือลดเยอะมากนะเราไม่เคยลดเยอะขนาดนี้มาก่อนนะคะเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้หน้าจอแล้ว
ครบรอบสองปีไง ครับ
ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สาม สาม ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สี่ สี่ ให้ไว้อีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สี่ ห้า ห้า เก้า หก เก้า สี่ ง่ายที่สุดสแกน คิว อาร์ Code มุมจอได้เลยค่ะ
ใช่แล้วนะครับหรือว่าใคร
ส่งฟรีทั่วประเทศด้วย
อาจจะยังไม่มั่นใจก็เข้าไปที่ Facebook ของน้ำยาบ้วนปากอินเตอร์คลีนนะครับก็สามารถที่จะไปดูรีวิวกันได้เพราะว่าคนซื้อเยอะกันจริงๆแล้วก็ซื้อซ้ำกันด้วยย้ำคุณผู้ชมหนึ่งขวดเนี่ยปกติสามร้อยห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ ค่ะ
หกขวดแบบนี้ สองพันหนึ่งร้อย บาทแต่ว่าวันนี้ครับจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับคุณผู้ชมจัดไปหกขวดแบบนี้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นคุ้มมากๆ
นี่อ่าง่ายที่สุดสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยคือต้องบอกคุณผู้ชมว่าน้ำยาบ้วนปากที่แนะนำในวันนี้เนี่ยนอกจากจะทำให้ช่องปากของคุณสะอาดมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ
อืม ครับ
ยังช่วยในเรื่องของฟันผุเหงือกบวมลดอาการปวดฟันกลิ่นปากช่วยได้หมดเลยค่ะ
อืม ใช่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าช่องปากของคุณจะสะอาดและก็หอมสดชื่นมั่นใจที่จะไปพบปะกับผู้คนในยามเปิดประเทศแบบนี้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะวันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรจากอนิยาด้วยค่ะ
วันนี้ครับรายการหมดเวลาลงแล้วครับเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง